แต่ก็ตำรวจก็เสียสละนะ ทำไปแล้วได้ไปแล้วพี่ ส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มผู้ผลิตมันมากขึ้น แล้วแย่งกันขายมันก็ราคามันก็ลง เรื่องของกฎหมายด้วย มันก็จะมีการวิเคราะห์กันอยู่ว่า
ก็ยังก็ยังไม่ลง มีต้องรู้ว่า
อันนี้เราคือเจ้าที่รัฐก็เต็มที่อะนะ
นะรัฐออกตังค์ให้ไปอยู่ถ้าใครไม่หายจริงก็ไม่ต้องออกจากเกาะ เพราะคุณไปหาคนมารับผิดรับผิดแทนคดีไม่มีใครทำ มันเรื่องจริงนะถ้าอย่างอื่นจะไปจับยาเสพติดนะ มันก็กลายเป็นไม่มียาเสพติดระบาดไม่งั้นมันก็เราก็จะไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นจริง
มีตอนตัวเลขรายเดือนรายอะไร
ราคาถูกลงหรือเปล่า
ราคาตอนนี้ก็อยู่
ส่วนหนึ่งไหมคะ หรือว่าแกล้งหา
ก็ต้องมีต้องมีหมอไง
เราต้องประเมินนะมีมีมีการประเมินมีขั้นตอน
ก็คือหมายความว่ามีสถานพยาบาลต้อง ต้องเปิดเกาะมั้งนะ สักเกาะยานพาหนะเป้าหมาย ที่เราติดตามอยู่ นะ แล้วก็เดินอากาศด้วยนะครับใช้ข้อมูลทางอากาศด้วย คือทำงานยาเสพติดมันต้องหลายอย่างประกอบกัน และต้องมีการข่าวต้องมีเทคนิคเทคโน
หมื่นหลักแสนขึ้นมาก็ยังอย่างเงี้ย ตามนะที่ผมมาทำยาติดมันก็จับได้เรื่อยๆเมื่อก่อนก็เมื่อก่อนแค่หลักสองสามพันก็ดีใจ
ภาคสามเราเทียบกับภาคอื่นๆก็ถือว่ามีการจับกุมในข้อหาจำหน่ายนะครับสูงที่สุดในประเทศครับเพราะว่าเราดำเนินการ ทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วนะครับรวมทั้งการสกัดกั้นแนวชายแดนเราก็ซีลหมด เพราะฉะนั้นการที่จะมาขึ้น แนวลำน้ำโขงในฝั่งภาคสามเนี่ยก็ทำได้ยากครับ คือถ้ารั่วมาเนี่ย ผมก็จะต้องดูแล้วว่า ปัญหามันอยู่ตรงไหนเจ้าที่เราปล่อยปละละเลยไหม ทีมการข่าวเราสนใจแค่ไหนนะครับทำไมถึงปล่อยให้เข้ามาได้นะครับแล้วแม้กระทั่ง การลำเลียงมาจากในส่วนของภาคส่วนอื่นนะ ไม่ว่าจะมาจากตอนในย้อนกลับขึ้นมานะครับหรือมาจากทางด้านภาคเหนือภาคอีสานเหนือตรงนี้เนี่ยถ้ามีข่าวเรื่องพวกนี้เนี่ยที่จับรายใหญ่ได้ เราก็จะส่งทีมลงไปดูว่าเส้นทางแล้วกลุ่มแก๊งเป็นยังไง แล้วโยงใยมาเข้ามาในภาคสามยังไงนะครับพวกบุคคลและยานพาหนะเป้าหมายถ้าเข้ามาในภาคสามปุ๊บเนี่ย เรารู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปทำที่อื่นครับ